มาดูที่เขา ขุดเจาะภูเขานะครับ เพื่อจะสร้างรถไฟรางคู่นะครับคุณผู้ชมครับรถไฟทางคู่ไปดูกัน นะครับ ผมยืนอยู่ ฝั่งถนนมิตรภาพนะครับฝั่ง ศูนย์บริการของลำตะคองนะครับ ทางรถไฟรางคู่ที่เขากำลังก่อสร้างกำลังเจาะภูเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมใช้กล้อง ซูมได้ไกลนะครับซูมมาดูครับ นี่ครับ มีการเจาะภูเขาเลยนะครับตรงนี้ ดูหินนะครับเขาตัดหินแล้วก็เจาะเลยนะครับตรงนี้ สร้างทางรถไฟนะครับ อยู่ที่ลำตะคองนะครับนครราชสีมาครับคุณผู้ชมครับ ผมซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับวันนี้ใช้กล้องซูมไกลได้นะครับ ดูครับ โอ้ซูมได้สุดยอดครับตัวนี้ Panasonic HCV 270นะครับดูการซูมนะครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ก็บริเวณของลำตะคองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ